ครับเป็นไงครับ น้องๆลูกๆวงบอย ศิริชัยนะครับ เสียงดีทุกคน
เสียงดีทุกคนเสียงดีทุกคน
ครับ ครูฟังแล้วเป็นไงบ้างฮะลองวิจารณ์วิจารณ์
โอ้ก็เสียงดีทุกคนนะครับ คือหลายคนบอกว่าเสียงแหบ แล้วก็เกิดความบ่มั่นใจ แต่อีหลีแล้วคนฟังนี่อยากฟังคนเสียงแหบ ถ้าเสียงบ่แหบนี่เอิ้นว่าบ่ทันแม่นหมอลำตัวจริง เอิ้นว่าหมอลำใหม่ แต่ถ้าผู้ใดเสียงแหบนี่เอิ้นว่าเอิ้นว่าได้ที่แล้วนะครับ
แม่นแล้ว
เพราะฉะนั้นมื้อนี้ ลูกๆทุกคนของวงหมอลำใจเกินร้อยครับ เสียงดีทุกคนนะครับ
ครับ
ให้โด่งให้ดังเด้อประสบความสำเร็จครับ
สาธุขอบพระคุณครับอาศัยบารมีครู
หลายๆครับผม
ครับวันนี้ ท็อปไลน์เราก็รู้สึกยินดีนะครับ เพราะว่ามีโอกาสต้อนรับ น้องๆลูกๆวงบอย ศิริชัยนะครับ ก็ ทางบริษัทก็จะพยายามสร้างสรรค์ผลงานที่ดีนะครับให้กับแฟนเพลงของเราแฟนเพลงของบอย
ครับ
ศิริชัยนะครับ แล้วก็คิดว่าหวังว่า วันหนึ่งลูกๆทุกคน จะต้องอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนเพลง ทุกๆคนนะครับ ทางเราพยายามจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกมานะครับ
ครับจริงๆแล้วเดี๋ยวผมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าบอยอยู่ท็อปไลน์ไดมอนด์ตั้งแต่ปีห้าเก้าครับตอนนั้นออกมาตั้งวงก็อยากมีอยากมีที่เพิง
จะมีสังกัด
อยากมีสังกัดครับออกมาตั้งวงตอนนั้นผมก็บ่มีเพลงบ่มีหยังเนาะบ่มีผลงานแต่ว่า ตัดสินใจมาเฮ็ดแล้วก็อยากประสบความสำเร็จก็เลย อ่าพอสมจิต ก็แนะนำคือคือก็ก่อนก่อนสิมาฮอดนายห้างนี่ก็หลายๆคน เราก็ไปเว้าให้เพิ่นฟังว่าเฮ็ดจั่งใดน้อสิมีผู้ เป็น ที่เพิ่งให้ ที่ ให้เจ้าภาพเกิดความเชื่อมั่นหรือคนในวงการสิได้เปิดโอกาสให้ยอมรับแล้วก็ได้มองเห็น คณะของเราก็เลยเข้ามาอยู่ท็อปไลน์ปีห้าเก้าครับมาเซ็นมาเซ็นสัญญาตอนนั้น
เจ็ด
เจ็ดปีแล้วครับแต่ว่ายังบ่ทันได้มีผลงานเลยก็เลยมาฮอดช่วงหนึ่งปีที่แล้วช่วงโควิดก็เลยมองว่า ช่วงช่วงนั้นที่บ่มีผลงานเพราะว่าเฮ็ดวงปุ๊บมีงานปั๊บเลยน้องๆที่มาอยู่นำกันแต่ละคนก็ได้ออกงานกันจนจนบ่ได้เฮ็ด ผลงานบ่มีเพลงเฮาก็เหมือนว่าเฮาบ่มี บ่มีสิ่งใหม่ๆหรือบ่ได้ตอบแทนแฟนเพลงหรือเจ้าภาพที่สนับสนุนนะครับ แล้วก็น้องๆทุกคนมาอยู่ก็มีความฝัน แล้วผมก็พยายามที่จะให้โอกาสทุกคนเท่ากันก็เลยเว้ากับน้องๆว่ามื้อหนึ่งเดี๋ยว สิพาเขาไป กราบพ่อในห้าง คือสำหรับผมเนี่ยผมก็บ่รู้ว่าความสามารถที่สิมีที่สานฝันให้น้องๆสิได้ส่ำใด ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คิดว่าคงสิบ่บ่บ่สมบูรณ์เท่าที่ควรก็สิได้ระดับหนึ่งก็ต้องได้มาขอเพิ่ง ต้นโพธิ์ใหญ่ของวงการเพลงนะครับรวมถึงครู อาจารย์สลาพร้อมนะครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีได้พาน้องๆได้มารายงานตัวถือว่าเป็นมื้อแรกเนาะก็ค่อยๆขยับไปแล้วก็สิมีโปรเจกต์หรือมีผลงานในลักษณะใดก็ฝากให้พี่น้องสนับสนุนครับศิลปิน สิดังหรือบ่ดังขึ้นอยู่กับพี่น้องซึ่งผมก็พยายามที่จะให้โอกาสน้องๆทุกคน ให้ทุกคนเขาได้ สมหวังกับความฝันคือทุกคนก้าวเข้ามาในจุดที่บอกว่าตัวเองเป็นหมอร้องหมอลำเป็นนักร้องทุกคนอยากประสบความสำเร็จอยากเด่นอยากดังหมดทุกคนอันนี้คือความจริงครับแต่ว่าสิได้ไปได้ไกลส่ำใดนั่นก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องผู้สิเบิ่งแยงกันนะครับฝากไว้นำแน่ครับผม
ครับ <laughs> ก็ขอบคุณบอย ศิริชัยนะครับ แล้วก็ลูกๆน้องๆในทีมงานนะครับ เย็นนี้นะครับ คืนนี้ พบกันนะครับ หมอชิดสองนะครับ
ครับ
ต้องเว้าภาษาอีสานเด้
บอยศิริชัยเต็มวง
ในในห้างต้องพูดอีสาน
<laughs> โอ้ยอีสานเราอีสานบอก
เออครับมื้อแลงพ้อกัน
มือแรงพ่อกันนะครับ
นาน
วงบอย ศิริชัยนะครับ <laughs> ฮอดเที่ยงคืน
ครับผม
นะครับประมาณโดยประมาณเที่ยงคืน
เออ โดยประมาณนะครับ
หกโมงแรงนะครับ เริ่มแสดงนะครับ
พี่น้องมาตะเวนเด้อ
ไป ครับไปพ่อกันนะครับ
นี่
ทีมงาน
ครับพร้อมพร้อมจวดครับ
เดี๋ยวเสร็จจากที่นี่ก็จะไปที่วงเลยนะครับ
มามาในเขตกรุงเทพนี่คือเฮาบ่มีเวลายืดเยื้อฮะใส่เพลงเข้าไปให้พี่น้องได้หายคิดฮอดบ้านกันแน่นอนครับ
ครับ
อืม
ครับ มื้อนี้พ่อกันแน่นอนนะครับหกโมงแรงนะครับ
นี่
บอย ศิริชัยนะครับ
อ่า
แล้วก็คงไม่นานเกินรอจะได้พบกับผลงานเพลงของน้องๆและของบอยนะครับ ก็ฝากกับ เอฟ ซี เราทุกๆคนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ครับผม
<laughs> ก็เดี๋ยวดูย้อนหลังก็กดไลค์กดแชร์กันได้เพราะว่าเราไม่ได้
ครับผม ครับผม
ปุ๊บปั๊บไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับ
<laughs> ครับแบบ
ครับวันนี้
เรียวๆเลยครับ
ครับผมแล้วก็บอยแล้วก็ครูสลานะครับ ก็คงจะทักทายกันเท่านี้นะครับ เพราะว่า วันนี้เดี๋ยวผมกับครูสลาจะไปส่องพระที่วัดอินทร์กันนะครับ
เดี๋ยวต้องไปลองซองอยู่บ้านผมเนี่ยครับ
โอ้ยอุตส่าห์อุตส่าห์ว่าเป็นความลับได้เนี่ย
โอ้ยครูนี่ ครูนี่ เบิ่งพระเก่งนะฮะ
น่ะน่ะน่ะ
เบิ่งเก่ง ผมยังดูไม่ค่อยเป็นนะแต่ทั้งเจ้าคุณให้อะไรมาผมก็เก็บแต่ครูนี่รู้จริงนะครับ
ครับผม อืม
แล้วนอกจากนั้นครูยังแต่งเพลงให้สมเด็จโตหลวงพ่อโตนะฮะ
ครับ
อีกเพลงหนึ่งเนี่ยนะครูบอกกับ เอฟ ซี เราได้ว่าเพลงอะไรยังไงกับเพลงเกี่ยวกับเพลงนี้
ก็ตอนนี้ที่ที่วัดอินอินทรวิหารนี่เป็นวัดที่ อ่าโดยตำนานเนี่ยเป็นจุดที่สมเด็จพุทธจารย์โตนี่ซึ่งเป็นพระที่ ไม่ว่าตัวท่านแล้วก็ วัตถุมงคลของท่านก็คือพระสมเด็จนี่ถูกยอมรับทั่วบ้านทั่วเมืองท่านท่านถือว่า บิณฑบาตครั้งแรกที่วัดอินทร์
ครับโอ้โหอาจารย์นี่รู้จริง
ครับ แล้วก็ต่อมาท่านก็สร้างพระ ยืนองค์โตอุ้มบาตรในปางอุ้มบาตรนะเขาเรียกว่าหลวงพ่อโตจนคนเรียกวัดอินทร์ว่าวัดหลวงพ่อโต
ครับ
ก็ด้วยบารมีของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับแต่วันนี้ท่านล่วงลับไปแล้วนี่ลูกหลานที่สืบสานต่อมานี่ก็ได้มาสร้าง สร้างเป็น รูปปั้นปั้นรูปเหมือน
ครับ
ในในในปางยืน ยืนให้พรคนอยู่แล้วก็มีคนไปไหว้ก็ปรากฏว่าได้สำเร็จดังใจ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นสมเด็จทันใจ
ครับ
ไม่ใช่พระทันใจนะสมเด็จทันใจนะครับ
<laughs> สมเด็จโตทันใจ
สมเด็จโตทันใจนะครับ ก็เลยเขียนเพลงถวายท่านนะครับวันนี้ก็จะไปขอพรเพื่อจะได้โตทันใจเหมือนกัน <laughs> เสียพรมาฝากพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับได้อธิษฐานดีๆครับอธิษฐานดีๆเพิ่นบอกว่าขอพรในหนึ่งขอแต่ให้สุขคนครับผม
ครับ ครับ ก็ไหนๆก็ถือโอกาสเรียนเชิญนะครับ พี่น้องนะครับถ้าอยากจะไปทำบุญที่วัดอินทรวิหารนะครับบางขุนพรหมนะครับ ที่วัดอินเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ
ครับ
นอกจากหลวงพ่อโตอุ้มบาทองค์โตและองค์ใหญ่แล้วเนี่ยที่ชาวบ้านไปกราบไหว้กันเยอะเลยนะฮะแล้วก็ขอพรท่านส่วนมากจะประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
แล้วท่านเจ้าคุณน้อยเนี่ยเจ้าวาดองค์ปัจจุบันก็สร้างหลวงปู่โต
ครับ
องค์ยืนนะฮะ
ครับผม
สมเด็จทันใจนะครับ
ครับสมเด็จทันใจ
ทุกท่านไปกราบไหว้นะขอพรได้หนึ่งข้อนะครับ แล้วส่วนมากแล้วที่ไปกราบไหว้ขอพรเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับมีคนมากราบไหว้กันเยอะมากนะครับ นอกจากนั้นยังมีบ่อน้ำพุทธมนต์ของหลวงพ่อโตนะฮะเป็นบ่อน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มีโอ้เดี๋ยวนี้ท่านเจ้าคุณสร้างนู่นสร้างนี่เยอะไปหมด
ครับ
นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดตอนนี้มีเยอะไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณก็มี
ครับ
พระพรหมเปิดโลกก็มี
ครับผมโอ้
นะครับ แล้วก็ เยอะเลยฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะหลวงปู่ภูอีกอีกองค์นึงนะครับก็ท่านก็เป็นที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยเรานะครับ
ครับ
ท่านอายุยืนนะไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็พระหลวงปู่หลวงปู่ภูเนี่ย
อืม
ก็มูลค่าก็สูงอยู่นะฮะเดี๋ยวนี้เป็นแสนแล้วนะ
ครับผม ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้ผมกับครูสลาก็จะ
จะไปขอพรมาเผื่อครับ
ไปขอพรนะครับแล้วก็ จะขอพรให้กับ เอฟ ซี เราทุกๆคนนะครับร่วมสาธุอนุโมทนากับผมกับครูสลาที่จะไป ที่วัดอิฐกันนะครับวันนี้ ก็คงจะต้องลากับ เอฟ ซี เท่านี้ก่อนนะครับแล้วไปพ้อกับบอย ศิริชัยนะครับหมอชิดสองนะครับหกโมงแลงเป็นต้นไปนะครับวันนี้ อย่าลืม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครับผมสามคนแล้วก็น้องๆก็คงจะต้อง ลากันเท่านี้นะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
แล้วพบกันใหม่นะครับ บอยกดที่ที่ดูได้ตลอดอะนะ
ครับผม สาธารณะ ตลอดไป
ตลอดไป
โอเคครับผม
บอยก็เริ่มเก่ง
เก่ง
ไม่เก่งไม่เก่ง
เก่งหมดครับเนี่ยหัวหน้าคณะไม่ต้องห่วง หัวหน้าคณะเก่ง
ที่แรกก็รูปๆค่ำๆออกไปเอามานี่คือ
เป็นเองนะครับ
นะครับน้องๆได้ขออันนี้ผมผมเฮ็ดมาก่อนเนาะบอกเขาทุกคนเฮ็ดเอาเลยเด้อเฮ็ดมาถ่าย
เนี่ยน้องๆต้องขยันเนี่ย
ก็ไม่ทำ
ไลฟ์สดกันนะมีมีส่วนเยอะๆเลยมีส่วน
แล้วทีนี้พอเจอโควิด เจอโควิดมาเฮ็ดหมดเลยครับผม
ทำกันหมดเลย
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม ครับผม สามพันสอง ร้อยท่านมื้อแลงเจอกันอยู่หมอชิตสองครับผม สวัสดีครับ
ปิด